ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาชมชมชมนะครับผมเดี๋ยว แพงนะวันนี้แพงมากเลย อันนี้กระแพงเศรษฐีนะครับผม เอาไปตัดกิ่งเสียบได้เยอะเลยนะกระแพงเศรษฐีต้นนี้ อันนี้เป็นไม้เสียบสูงนะ อันนี้ค่าส่งเดี๋ยวจะลองส่งกับบริษัทดูไม่รู้ว่าค่าส่งจะเท่าไหร่นะแต่ว่าขายแพงไว้ก่อนนั่นแหละเผื่อชอบนะครับคุณก็ได้ไม้ที่สวยไปนั่นแหละนะอันนี้เสียบสูงมากนะอันนี้เม็ดขึ้นไปนะเม็ดเท่าไหร่ไม่รู้นะ เม็ดขึ้นอยู่แล้ว น่าจะเม็ดยี่สิบได้มั้งตัวนี้ความสูงนะ ผมแถมลักลักกี้ให้สีขาวนะ จะว่าราคาเท่าไหร่ล่ะ สี่ร้อยห้าสิบไว้ไหม นะ ไม่แพงนะเพราะว่าสี่ร้อยห้าสิบ นะสี่ร้อยห้าสิบบาทสองต้นให้สองต้นนี่เลยให้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ ไม่รู้นะว่าค่าส่งเท่าไหร่ขายไปก่อน แล้วจะขายไปส่งให้พรุ่งนี้เลย อันนี้ก็เป็นดราก้อนนะ โชกุน เดิมๆนั่นแหละ อังกอร์แล้วเป็นไม้โขดตอลีลาสวยสองต้นอันนี้ไม้สวยนะหมอในการสะสมไม้นะท่านที่สะสมไม้จะมองว่าเราต้องสะสมไม้แบบนี้เวลาไม้แบบนี้โตขึ้นจะเป็นไม้ที่สวยไม้สองโตสองต่อที่สวยมากนะอันนี้นะพวก ราคาสี่ร้อยเหมือนเดิมนั่นแหละผมไปสามต้นชุดนี้สี่ร้อย เพชรบ้านนาก็เหมือนเดิมนะครับผมต้นละเจ็ดร้อยนะอันนี้เกสรแลบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องห่วงเป็นไม้ของทางสวนที่คัดเอาไว้แล้วนะทางสวนคัดไว้เพื่อจะเก็บรักษาไม้ชุดนี้เอาไว้ อันนี้ผมไปซื้อทางสวนมานะ อันนี้ผมเอาตรงนะผมพูดพูดมาต้นละซื้อเอามารับมาต้นละห้าร้อยนะทางสวนให้ผมมา ผมมาขายเจ็ดร้อย รวมส่งผมได้กำไรต้นละร้อยนั่นแหละเท่านั้นเองนะไม่มีอะไรมากมายหรอกเอากันตรงๆเลย ก็เทวนาต้นละเจ็ดร้อยนะอันนี้เกสรไม่ต้องห่วงครับผมแลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงความไม่ต้องห่วงสวยทุกอย่างนะถูกทุกระเบียบนิ้ว ความอะไรได้หมดนะเป็นรากธรรมชาติ อันนี้อยู่ในกระถางใหญ่นะอันนี้กระถาง ไม่รู้กี่นิ้วหรอกนะ ไม่รู้กี่นิ้ว ก็เท่านี้แหละฮะตอนนี้ผมต้อง ต้องเท่านี้แหละโอเคขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ